สวัสดีครับ ได้ไหมครับ สวัสดีครับ
เอาวันนี้ เอาไปเลย เอาวันนี้ฮะร่วมงานนี้เป็นคอลเลคชันที่เป็นไงบ้าง
ครับผม ครับผมก็วันนี้อยู่ในงานนะครับ Essential for City Life นะครับผม เป็น Launch New Collection นะครับ Spring Summer ครับ 2025 นะครับของ UNIQLO ครับเป็นชื่อ Collection ว่า UNIQLO
item เป็นไงบ้างวันนี้เราใส่
โอ้ยสบายครับสบายเอาจริงๆปกติเวลามาทำงานก็จะเป็นแบบแนวสูทอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มาวันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าที่เราใส่กันได้สบายๆทั่วไปสำหรับทุกคนที่อยู่ ในตัวเมืองในตัวกรุงด้วยเหมือนกันครับ
item ไหนที่รู้สึกว่าแบบเข้าตามากนี้แบบเข้าไปดูไหมที่มันจะไป
โอ้ยสำหรับตัวพีคใช่ไหมฮะเมื่อกี้ไปเดินดูมาแล้วเป็นเสื้อคล้ายๆแบบ crop top นิดนึง เพราะว่าพี่เป็นคนขี้ร้อนนะครับ ใส่ crop top ช่วงนี้น่าจะสะดวกกว่าเพราะเหงื่อออกเยอะมากแล้วก็จะเป็นกางเกงคล้ายๆที่เป็นผ้าไนลอน แล้วก็เป็นกางเกงสีแบบว่าฟ้าแต่ว่าเป็นเวอร์ชันขาสั้น
มันสะดวก
ตอบโจทย์มากครับตอบโจทย์มาก
ฝากฝากฝากแค่นี้เลยครับ
ได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม Essentials for City Life นะครับSpring Summer ปี 2025 นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เลยหรือว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับผมก็สามารถจับจองได้นะครับไปดูกันก่อนเลยที่ online store นะครับผมฝากด้วยครับ อ๋อครับผม ครับเรื่องพี่อุ้มใช่ไหมฮะก็เอาจริงๆนะเห็นข่าวเนาะแล้วก็ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นน้องที่เป็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเนาะ รู้สึกว่าก็ฝากกำลังใจส่งผ่าน ได้ส่งพวงหรีดไปด้วยแล้วก็ทั้งแฟนคลับเองด้วยเหมือนกัน ก็ตอนนี้ ก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจพี่อุ้มกันเยอะๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ นั่นนะครับผม ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าส่วนตัวเราที่แบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเลย
เรารับรู้ความเศร้าของ สภาพจิตใจเลย
คือตอนที่เจอกันตอนทำงานพี่อุ้มปกติมากเลยคือแบบว่าเป็นคนที่ร่าเริงอยู่แล้ว พอมาตอนเนี้ยพี่รู้สึกว่า คือ มีทีมที่คอยดูแลพี่อุ้มด้วยแล้วก็ทั้งแฟนคลับพี่อุ้มเองด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็ ทุกอย่าง ก็พี่ก็หวังว่า จะโอเคเนาะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าส่วนตัวพี่ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเรื่องนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มัน sensitive มากยังไงไม่มีอะไรเลยนอกจาก ขอส่งกำลังใจให้ทั้งตัวพี่เองด้วยแฟนคลับเองด้วยครับ
แล้วก็เราไปก่อน
ใช่ที่ทางต่อไปด้วยแล้วก็ตอนนี้ละครแม่เลี้ยงก็กำลัง on อยู่ด้วย ก็อยากจะใครมี กำลังใจที่อยากจะส่งให้พี่ก็สามารถให้กำลังใจด้วยการมาช่วยดูละครกันด้วยเนาะแล้วก็ฝาก support ผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานของพี่หรือว่าผลงานของพี่เองด้วยเหมือนกันหรือว่าใครก็ตาม ยังไงก็ตอนนี้กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับพี่แล้วก็ทุกคนด้วย ใช่ครับ แม่เลี้ยงใช่ไหม อ๋อคือทุกคน ครับผมก็เป็นซีนตบครับล่าสุดเนาะก็เป็นการ ที่ ตบจริงเหมือนกัน ครับก็เป็นตัวละครจริงไม่ใช่การแสดงใดๆทั้งสิ้นก็โดนตบจริงๆอะไรประมาณนั้นครับ
คิดเองค่ะ
เท่าที่จำได้นะฮะยังต่ำมา5 take ครับ
โดนทุกรอบ
ก็โดนจริงเกือบทุกรอบครับใช่แต่ว่าเรา save กันอยู่แล้วอะไรทีมงานก็ช่วย save อีกด้วยเหมือนกัน นะแต่ว่าก็มีหน้าชาไปบ้างแต่ว่าเป็นเรื่องปกติแหละภาพออกมาสวยงามพี่ก็ happy
นานไหมกว่าจะ
อะไรนะฮะ
นานไหม
เดี๋ยวไม่ได้เจ็บตัวขนาดนั้น
makeup กบประมาณ10รอบ ครับ
ปกติเราก็คือที่เป็นถ่ายยากเราเลือกที่จะแบบควบคุม โดยตลอด
ก็ ถ้ามัน safe แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เกินกำลังก็เล่นเองอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ safe หรือว่ามันไม่อะไรยังไงก็ปรึกษากับทีมงานเขาก็จะมีวิธีการช่วยของทีมงานเองด้วยเหมือนกันครับ
บ้างค่ะ
โอ้ยสนุกครับก็ไปดูคอนเสิร์ตรุ่นพี่ NCT 127 สนุกครับสนุกแล้วก็ คือรู้สึกว่าพีคชอบ performance ของเขา แล้วการที่ได้ไปดูแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้คุยกับทีมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า มันเปิดประสบการณ์พี่ด้วยเหมือนกันก็ เป็นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ในการพัฒนาตัวเอง
ขออนุญาตใช้คำว่านาเรศนะคะคือมา
ครับ ครับ
ทางนี้ชอบคนชอบใครคะชอบใครเป็นคนฝากทางนี้
นั้นเลย ครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ก็แค่ตก
เอาจริงๆพีคชอบขออนุญาตพูดแล้วกันพีคชอบพี่แทยงอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าพอดีพี่เขายังไม่กลับมาเนาะ ก็ตอนนี้ วันนั้นที่รู้สึกประทับใจคือพี่ดู
อืม
พีคชอบคือเป็นคนชอบฟัง vocal กล้อง pan กล้อง pan เลย
แม่เขารู้ว่า
ใช่ใช่ใช่ ครับผมชอบ vocal เขาครับแล้วก็คือพี่มีคำถามหนึ่งว่าเขา save เสียงไหม เพราะว่าเขา perform สดด้วยแล้วก็ร้องสดด้วยครับก็หันไปบอกก็คุยกับทีมงานอยู่ว่าเขาวันนี้วันแรกแล้วพรุ่งนี้เสียงเขาจะขนาดไหนเนี่ยอะไรประมาณนี้
บอกอะไร
เขาบอกว่าไม่มีเลย ก็คือร้องเต็มที่อะไร ใช่
ไอดอลที่เราชอบมาไม่ได้คอนเสิร์ตก็ไปดูมัน หายใจแล้วมันเป็นใจมาก
โอ้เป็นก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเหมือนกันครับรู้สึกว่าการที่พี่มองมา จากตรงนี้กับมองจากข้างบนอ่ะจะไม่เหมือนกันพี่ก็เลยคิดว่าวันหนึ่งพี่อยากไปอยู่ นั่นแหละมันก็เลยเป็นกำลังใจให้พี่ว่า พี่ก็ต้องทุ่มเทให้ตอนนี้ก็ทุ่มเทอยู่แต่ว่าก็ต้องให้มันมากกว่านี้ ก็บอกว่า stage สนุกมากครับก็บอกว่า stage สนุกจริงๆก็ขอบคุณที่มาแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทย
สาวแบบ
อะไรนะ ไม่มีโอกาสได้ครับแต่ว่าได้คุยกับทีมงานก็ได้บอกว่า ชอบพี่ไทยอยู่ ครับ
ฝันที่จะดูของที่ ฝันของเรา มันตั้งตัวเอง
ก็ยังพยายามเรื่อยๆครับผมก็ไม่ได้ลดความฝันนั้นเลยแม้แต่วินาทีเดียวมันมีแต่เพิ่มมากขึ้น
เคยเป็นประสบการณ์ของเราอย่างไรบ้าง
โอ้ก็ต่อไปเอาจริงๆคือ พวกเขาบ้าพลังกันมากขออนุญาตพูดแล้วกันเนาะ
อ๋ออันนี้ชม
อันนี้คือชมอันนี้คือชมแล้วก็รู้สึกว่าในเวทีต่อไปการที่พี่ จะขึ้นไปอยู่บนนั้นเราเล่นสุดได้เท่าเขาพี่ก็ต้องฝึกมากกว่าเดิม แล้วก็เห็นเขาแล้วมันเหมือนเป็นแรงฮึดอะครับ เหมือนมันเป็นแรงฮึดว่าแบบเรา ก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน
ถือว่าทุกปีที่เป็นไอดอลเคป๊อปของเรา
เป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับจริงๆขออนุญาตพูดอีกรอบแล้วกันเนาะ
ได้เลย
คือมีรุ่นพี่ BTS ด้วยเหมือนกันแล้วก็มีหลายๆวงเลยมีทั้งแบบพี่ SEVENTEEN ด้วยแล้วก็คือ NCT 127พี่ก็ติดตามรุ่นพี่มาตั้งแต่แรกอยู่ด้วยเหมือนกันครับรอบตัวพี่ก็มี ทีมงานที่เป็นติ่งด้วยเหมือนกัน ก็เลยเวลาที่มีผลงานอะไรเงี้ยพี่เขาจะเอามาอัปเดตพี่ตลอดเลยเพราะว่าพี่เป็นคนชอบผลงาน ก็คอยดูเสมอว่าเฮ้ยพี่เขาออกเพลงใหม่มาเขาก็แบบพี่ดูเร็วพี่ก็เข้าไปดูแล้วก็เฮ้ยอันนี้แบบตรงนี้ดีจังในตรงนี้แบบว่าตรงนี้เราก็เอามาปรับผลงานของเราได้บ้าง
เราดูเขาแล้วมันเป็นแรงฮึดในการที่เราก้าวไป
จริงๆบนเวทีพี่เต้นได้เลยนะตอนนี้ แต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเหงื่อออก
แต่ว่าเดินระบาดได้
เสื้อระบายได้ แต่จริงๆไปเต้นได้เลยตอนนี้เพราะว่าจริงๆเสื้อมันแอริซึมอยู่แล้ว
อยากทำให้ทำคือแต่ว่าเป็นองค์ประกอบต่างๆเราก็องค์ประกอบต่างๆของ
ก็ถามว่าพร้อมไหมมันก็อยู่ที่ ที่ไม่ใช่แค่ตัวพี่ด้วยแหละคือมันเป็นทั้งทีมงานด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามสร้างเท่าที่พี่จะทำได้ แล้วก็ถ้าถึงในจุดนั้นได้วันหนึ่ง ก็ดีครับก็อยากจะให้ไปถึงจุดนั้นก็จะพยายามเต็มที่
อย่างกำลังใจอย่างคนรอบข้างอะไรแบบน้องมิ้งเนี่ยค่ะมันสำคัญขนาดไหน ในการแบบเป็นใครให้เป็นไงบ้าง
อันนี้ไม่ขยี้อันนี้ตะโกนจริงๆเลย ครับผมก็จริงๆเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ ชื่นชอบทางด้านเพลงด้วยเหมือนกัน ครับก็นั่นแหละพี่ก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะแม้กระทั่งตัว คุณมิ้นเองด้วยเหมือนกันเนาะหรือว่าใครก็ตามทีมงานก็ตามคือเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยอย่างเช่นล่าสุดก็แฟนมีตที่ผ่านมาก็อยู่บนเวทีก็เหมือนกันมันก็มีแรงคิดว่าแบบ วันหนึ่ง stage ที่เราอยู่เนี่ย ถ้าพี่ทำได้พี่จะไปอยู่บน stage ที่พี่เขาไปอยู่กัน ผมไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
ได้เลยนะคะ
แพนกล้องได้ไหม แพนกล้องเลย
ได้
ครับ
อยาก
แต่ครับ
เพราะว่าล่าสุดที่ก็คือ ที่สำคัญบอกว่า ที่ ก็คงจะนะ
อ๋อครับ
รักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ครับผม
เราพูดว่า
ก็ไม่รู้จะว่ายังไง
เป็นไงดีครับว่าเราก็เป็นแบบ boyfriend material นะ
อ๋อนึกว่าเป็นพวกแบ็ค material มากกว่า คือก็ดีครับรู้สึกดีเหมือนกันแล้วก็ดีใจที่เราก็คือพี่เป็นคนไม่ทำอะไรไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วคือมันเป็นอย่างนี้กับพี่มาตั้งแต่ต้นแล้ว การที่ได้ยินแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ชื่นใจอย่างหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้
ที่เกิดมีความคิดคิดบ้างที่จะคิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแฟนบอกมา
ก็อยู่ที่ในอนาคตแล้วกันเนาะ พูดเหมือนดาราเลย อยู่ที่เป็นอนาคตแล้วกันครับ
คิดว่าต่อไปแฟนๆเขาก็เชียร์มากจากคู่จิ้นก็อยากเห็นคู่จิ้น
โอ้จริงๆก็ขอบคุณนะครับเพราะว่ามันคือการที่ทุกคนมีความสุขกับเราเนาะ ตัวพี่เองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันเพราะเอาจริงๆงานเราตรงเนี้ยมันคือการสร้างความสุขให้กับทุกคนเนาะพอทุกคนมีความสุขเราก็แบบ เอาที่ทุกคนสบายใจแบบเราก็สบายใจพี่ก็สบายใจด้วย
แล้วอย่างคุณมิ้นรู้สึกว่าความสุขของเรา
ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันครับก็แต่จริงๆอ่ะเราเหมือนเราร่วมงานมาด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือมีเรื่องอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีให้กันก็มอบให้กันได้แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่กับเราเราก็จะมี คุณมิ้นเองเขาก็สามารถไปมอบให้กับคนได้ด้วยเหมือนกัน พี่ก็สามารถมอบให้กับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันกับที่เซนด้วยเหมือนกันกับแฟนคลับด้วยเหมือนกัน มันก็เหมือนเป็นการแชร์แบบความสุขให้กันผ่านผลงานของพวกเราทั้งคู่ด้วยครับ
เรื่องของเราเรื่องอนาคต
ก็ให้เป็นเรื่องอนาคตครับ
โฟกัสงาน
ก็โฟกัสที่งานก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเต้นก่อน
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณ
ทุกคนไปกับพีคด้วยแล้วกัน
เออ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ๊ค่ะดูสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามได้เป็นอะไร
เยี่ยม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 โอเคครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่เริ่มตั้งแต่นี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ โอเค
โอเคนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามต้องการหนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครับ
ไปจ้ะ
พี่คะขอข้างล่างนะ
ได้เลยครับ
ข้างล่างนะคะหนึ่งสองสาม
แล้วก็ต้อง ขอรูปหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ข้างล่างนะ ข้างล่างนะข้างล่างตรงกลางผมนะกลางหนึ่งสอง ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรเนาะ
โอเคเรียบร้อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ